สวัสดีครับไม้ริมทาง Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา ทำการ ย้ายกระถางหรือว่าปลูกต้นกล้วยในกระถางนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำการ ปลูกต้นกล้วยใส่กระถางนะว่าจะมีวิธีการอย่างไรบ้างทำให้เขาโตเร็วหรือว่าเพราะเหตุใดเขาถึงโตช้านะเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามรับชมพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ ก็อย่างแรกที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือ ภาชนะในการใส่หรือว่ากระถางนะฮะก็คือ ผมอยากจะให้เลือกกระถางที่เราคิดว่ารากของต้นกล้วยพอที่จะหากินได้นะฮะผมก็เลยเลือก ขนาด 20 นิ้วมานะฮะก็คือลองแล้วก็คือคิดว่า เขาน่าจะพอ รากเขาน่าจะเพียงพอในการหากินนะฮะเดี๋ยวเรามา เริ่มทำการ ย้ายกระถางเลยดีกว่าครับ ก็อย่างแรกผมจะใช้ ก้อนหินเข้ามารองก้นกระถางนะฮะ เพื่อ เอาอากาศเข้ามานะฮะสู่กระถางทำให้ดินเพิ่มออกซิเจนในดินนะฮะ จากนั้นผมก็จะใส่เศษไม้เศษถ่านเศษอะไรเพื่อสร้างออกซิเจนให้เขานะฮะ จากนั้นผมจะรองก้นด้วยกากมะพร้าวสับนะฮะ เพียงเท่านี้เลยครับ ส่วนดินสำหรับปลูกนะครับผมจะใช้เป็น ดินถุงประมาณ 70% แล้วก็ ผสมกับกากมะพร้าวสับอีกประมาณ 30% นะฮะเพื่อให้เกิดความชื้นในดินนะฮะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันเลย จากนั้นให้เราเติมดินลงไปนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ จากนั้นให้เอาต้นกล้วยออกจากกระถางเดิมนะ ถ้าสังเกตดูจะเห็นนะครับว่า เขา รากเขาแบบ ไม่พอหากินนะก็คือกระถางเขาเล็กมากนะ เดี๋ยวเราจะลงกระถางใหม่ได้เลยนะ ผมจะ แนะนำให้เอาลงไปทั้งกระถางแบบนี้เลยนะ ใส่ไปทั้งกระถางแบบนี้เลยนะ เป็นการ save ต้นไม้ที่ดีที่สุดนะฮะ แบบนี้จะเป็นการ save ต้นไม้ที่ดีที่สุดเลยนะ จากนั้นก็เติมดินลงไปให้เต็มนะ เท่านี้ก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ จากนั้นเราจะมาสู่ขั้นตอนถัดไปเลยนะครับ ขั้นตอนถัดไปเราจะผสมน้ำยาเร่งราก กับ น้ำ ทั่วไปนะครับ จากนั้นก็คนนะ แล้วก็ ใช้ราดลงไปแล้ว เท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปและหาก สงสัยอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ